คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน หกห้า นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดหมีนะครับ แอดหมีนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ วิ่งลูดนะครับ ให้หลักหกเน้นๆนะครับ เด่นหกวิ่งหกลูดหกนะครับ ลูดหกเน้นๆนะครับ สามตัวให้มานะครับ สามหกสี่ สี่หกห้า ห้าหกสาม สามสี่ห้า สามหกสี่ สี่หกห้า ห้าหกสาม สามสี่ห้านะครับ สองตัวนะครับ หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก สามสี่ สามห้า สี่ห้า หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก สามสี่ สามห้า สี่ห้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เน้นนะครับ เน้น หกสี่ หกห้า สี่ห้า นะครับ ระวังนะครับ เก้า นะครับ ระวัง เก้า มาด้วยนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอปหมีนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สิบหก เมษายน หกห้า นี้นะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ แอดคนจะรวยช่วยไม่ได้นะครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน หกห้า นะครับ เด่นบนล่างนะครับ บนนะครับให้หลัก เก้า นะครับ เด่น เก้า วิ่ง เก้า ลูด เก้า นะครับ ล่างนะครับให้หลัก สาม นะครับ เด่น สาม วิ่ง สาม ลูด สาม นะครับ ชอบ สาม ชอบ เก้า งวดนี้จัดเลยนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดคนจะรวยช่วยไม่ได้ แอดนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน หกห้า นะครับ แอดใบชาพารวยนะครับ แอดใบชาพารวยนะครับ เด่นบนล่างนะครับ บนนะครับให้หลักหนึ่งนะครับ บนให้หลักหนึ่งนะครับ บนให้หลักหนึ่งล่างให้หลักเก้านะครับ ชอบหนึ่งชอบเก้างวดนี้จัดเลยนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดใบชาพารวยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน หกห้า นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ วัดดวงนะครับ วัดดวงนะครับ งวดนี้ให้หลักหนึ่งมานะครับ เด่นหนึ่งวิ่งหนึ่งนะครับ ชอบหนึ่งงวดนี้จัดเลยนะครับ สองตัวนะครับ หนึ่งเจ็ด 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 นะครับ สามตัวนะครับ สี่หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ วัดดวงนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านผู้ชม โชคดี มีโชค กราบสวัสดีครับ